เอาล่ะครับผมกลับมาอีกครั้งสำหรับ Akari Cast Game นะครับผม วันนี้ก็จะเป็น part 2 ของ คลิปขอบคุณ 1,000 subscribers นะครับผมเป็น 1 ใน 12 คลิปที่จะทำเพื่อการขอบคุณนั่นเอง วันนี้เราก็จะกลับมากับเกม Titanfall นะครับผม แน่นอนว่าต้องขอบคุณเจ้าของ ID คุณ Korrapong อะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวผมเอามาแปะแล้วกัน ก็ที่เธอได้ให้ผมยืม ID Origin ของคุณมาเพื่อการเล่นเกม Titanfall นะครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับ ก็ได้ข่าวว่า Titanfall เพิ่งจะอัพ patch เสียงขึ้นไปอีกประมาณ3จิก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะอัพทำมาเขืออะไร เรื่อง patch เสียงอะ Audio แบบไอ้ extract audio file เนี่ยเมื่อคือผมเปิดคอมมามันขึ้นเตือน Origin เอ้าเอาแตกไฟล์ซะหน่อยมาโหแม่ง3จิกเงิบเลย ก็ทำให้ขนาดโดยรวมเป็น51จิกแล้วนะครับเกมเดียว แม่งเสียงล้วนๆเลย เกมไม่ขนาดประมาณ20กว่าแค่นั้นแหละครับ โอ้ยปวดคอ ไม่รู้เป็นไร คือตื่นมาวันนี้ก็ตอนนี้ก็กี่โมงวะ ตอนนี้ก็ 9:42 วันที่ 12 นะครับผม ก็คือตามปกตินี่คือผมก็ไม่ได้ ตื่นเช้าเท่าไหร่นักหรอก คือแต่วันนี้มัน หนาว นั่งหน้าร้อนแต่ผมรู้สึกหนาวไง หนาวปวดหัวแล้วก็เจ็บคอ ตรงลูกกระเดือก แถมฟันมันจะขึ้นหรืออะไรอีกไงแหละแบบปวดหมดเลยตอนนี้ อ้าวคุณได้เล่น ไปอีกหน่อยแน่เลย ลองโบเดียมอา เจ้าของไอดีได้กลับมาเล่นแน่นอนนะผมเชื่อ เราจะดูกันหน่อย ลองโบเดียมอาเทละ 4.5 X Scope เยี่ยมดิ ใส่เลยเนี่ย โอเค ผมก็ continue militia ดีไหม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยสรุป play multiplay โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ลองหน่อย ลองหน่อย ลองดูดิว่าการ continue multiplay จะเป็นไง เดี๋ยวก็ผมก็เล่นจบฝั่งของ IMC ไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของฝั่งของ Militia ล้วนๆเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ connect ที่ serve Southeast Asia ปิงก็จะประมาณหน่อยหนึ่ง ไม่เยอะมาก อันนี้ก็พยายามเก็บ quad rocket อยู่ แม่งคือผมรู้สึกว่าหุ่น Strider แม่งโคตรบางเลย <laughs> ไม่รู้ว่ารู้สึกเป็นคนเดียวหรือเปล่า บางจนเล่นลำบาก กูคงไม่เจอห้องนั่นแหละ leave lobby ปุ๊บ โอเค ออกมาก่อน ออกมาก่อน จึ๊ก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 โอเค เนาะ ปวดคออย่างเงี้ยเนี่ย เจ็บลูกกระเดือก เพราะว่ากินน้ำเยอะแล้วจะหายเมื่อกินน้ำแม่งทุกวันเล่นแอตติตรอนแล้วกัน ง่ายสุดเร็วสุด เจอสะดวก เปิดมาหาห้องสบาย เล่นเร็ว จบเร็วนะฮะ โอ้ ผมก็เลเวล 33 นะ ใส่ burn card slot มี Conscription Ghost Claw Am Caber อ๋อ เลื่อนการ์ดที่กระตุกเลย <laughs> M E W เนี่ยคือรู้สึกมั่งแบบอยากเอาการ์ดอะไรโยนทิ้งสักใบเนี่ย Division Action โยนไป Titan Salvage Outscore Scores Extra time and charge reduce during combat โอเครับได้อยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาการ์ด โอ้โห แม่งด่านโคโลนี่แล้วด่านนี้กระตุกกระตุกไปหาเลยเล่นได้เพื่อพวกท่านนะ อันนี้ก็ได้รับการ request มาโดยเจ้าของ ID Origin ครับผม อันนี้ก็ ทำให้เลยนะ คือ Ghost Simulation มัน เอ้ย Ghost Simulator เกมมันก็โอเคผมว่าน่าเสียดายเป็นนิดนึงที่ว่ามันไม่มีอะไรเลย เล่นก็เพลินๆ ใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าแย่ซะทีเดียว อันนี้ก็ติด Burst Fire Factory Issue Strider อ๋อ Primary Weapon Force โอ้โห มันยังไม่ปลดดอกอะไรเลยนะ <laughs> โอเค Attack Magazine แม่อันนี้เท่าไหร่ค่า20ไททัน25 25 enemy โอเค เก็บ S A S10 Max ก่อน ก็เกมนี้ครับผม ถ้าเกิดใครดูช่วงที่ผมถ่ายตอน beta คุณก็จะรู้ว่าลักษณะของเกมจะเป็นแนว Call of Duty เอา Fetching Teammate ศูนย์ที่สุด เอาแล้วมันก็ศูนย์วิอยู่อย่างนั้น เอาผมหลุดปะหลุดปะเนี่ย อ้าวไม่หลุดนะ เกมก็จะเป็นในลักษณะของเกมเร็วนะครับผม มีการดำเนินเกมที่เร็วมาก รูปแบบการยิงเป็น Urban Warfare นะ ไม่ใช่แนว Battlefield ก็เกมเร็วนั่นแหละ ปืนก็ยิงกันในลักษณะของไม่ต้องหวังผลระยะไกลมากนัก ไม่จำเป็นต้องกะขีดอะไรก็ตามแต่เพราะปืนมันปืนอนาคต เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรใช้กระสุนแบบไหน แล้วจะตกระยะกระสุนตกเท่าไหร่หวังผลเท่าไหร่ มีบอก มี range บอกนะครับผม ก็คือรู้ว่า damage อะจะสุดที่เท่าไหร่ สูงสุดในระยะไหนนั่นเองเอาละก็คือปืนที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายก็จะมี Smart Pistol Mark 5 อันนี้ถึงหลายคนบอกมันเล่นง่ายแต่โดยส่วนตัวแล้วคือผมว่ามันค่อนข้างยากเลย เพราะว่า ต่อให้ติดไอ้ enhance targeting ก็จะไม่ได้โหดขึ้นมาเท่าไหร่ แค่เพิ่มระยะการซูมแต่ลด องศาของตัวซูม ของตัวล็อกเป้าลงไปเยอะครับ โอเคกว่าจะได้เล่นนะ ก็เมื่อกี้ขออภัยด้วยที่ว่าหลุดนะฮะ เป็นการเด้งหลุดออกไปแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว ได้เลยดีแหละ เล่น นี่แล้วกัน R101 คาบาย โอเค frame rate 34เนี่ย ขนาดเกมนี้ยังทำ frame rate ถึง 34 เลย โอ้ frame rate ตกเว้ย รู้สึก เฮ้ย ไม่มี bot เลยเหรอวะ บอ อ๋อบอทอยู่นี่ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็น R101 Carbine นะ ปืนแบบ standard ผมรู้ว่าใครก็ชอบปืนนี้ มันเล่นง่าย โอ้ยแหลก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  เกมนี้จะมี magazine สำรองนะ เยอะ เยอะโขเลย มาถึง 11 แม็ก อยู่ยาวฮะ ก็ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์ละ เพราะว่าไปเล่น AVA ซ้อมแข่ง เพราะงั้นเกมนี้ผมก็แบบ นั่นไง พาราโหลดเอาฮะ แหมสไนแม่ง ไปหาที่ซุ่มกันดีกว่า
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
คือตอนนี้เดินรู้สึกว่าเดินเป็นไก่เลยอะไม่ได้เล่นนานมาก ไททันมาแล้วหนึ่งตัวนะ
Pilot, your Titan will be ready in 60 seconds.
อุ๊บค้าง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 ไปแล้วนะ ค้างว่ะ ท่าทางจะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกโอ้โหเกินไปเหลือ13ผมต้องหา โอ้โห เสียงดับไปแล้วฮะตอนนี้นะ เจ้าในเกมนี้ก็เล่นยากอยู่ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ปืนที่จะเอาไป โอ้โห เสียงกระตุกมากอะ เราจะมาวิ่งตัดเข้าไปสู่ไททันตัวนั้นกันนะฮะ อึ๊บ นี่คือไททันของเรา หุ่นสไตรเดอร์ คือเสียงมันพังแล้วล่ะ เสียงอะ โอ้ยแหลกมากอะ นี่ก็เป็นวิธีนะครับ แบบถ้าเราแหลกจนเล่นไม่ไหวก็เอาหุ่นไปพังหุ่นมันซะ อืดอืดอืดใจเย็นลูก โอ้ย กระตุกจัดว่ะ เติมเลยเหลือ 13 นะฮะ การบันทึกเกมนี้ไม่ใช่เรื่องดีจริงๆ เติมเลยเหลือ 13 โอเคผมคงต้องอย่างน้อยก็เอาให้จบ part เนี้ยเพราะว่าถ่ายต่อไม่ได้ละแม่งกระตุกเกิน กระตุกมากจนเล่นไม่ได้นะตอนนี้พูดเลย ก็ต้องเล่นปืนที่มันเป็น auto หน่อย นี่ก็ติด enhanced targeting นะ ปุ๊บเรียบร้อย กลายเป็นอะไรที่ตลกที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลย อ้าวโดดว่าวโอ้โหว่าวอีกอะกระโดดแม่งแหลกจัดไง แม่งแหลกจัดไง แม่งแหลกว่ะ โอเคมันก็เอาให้จบอันเนี้ยแล้วเสียงคือเสียงมันพังไปแล้วแหละให้เดานะเสียงอะ เพราะว่า ตอนที่ผมบันทึกนี่คือเสียงแบบกระตุกกระตักกระตึกกระอึกกระอัก ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะแต่ว่า แม่งกระตุกจริงๆนะ เหนื่อยโว้ยกระตุก <laughs> โอเคฮะก็ได้อยู่นะ EDM bar โอ้ถ้าเกิดผมพูดน้อยอะไรน้อยไปหน่อยก็อย่าแปลกใจนะมันกระตุกจนผมอยากจะอ้วกอะ แม่งเล่นไม่ได้เลย ก็เล่น Strider นะผมเป็นหุ่นที่ไวที่สุด dash ได้เยอะที่สุด แต่บางๆนะฮะ รีบหนีดิหนีหนีอุ้ยเอาติดมึงอีกติดมึงอีกไอ้สัตว์หลบดิออก โอ้โหเพราะมึงอะออกตายห่าดิกู นั่นโดน nuclear injection ตัวเองตายนะ เฮ้อเหนื่อยใจ โอ้ถ้าเล่นแบบไม่บันทึกกับผมเล่นได้แบบสบายมาก อ้าว คือถ้าเกิดคุณฟังคลิปนี้แล้วมันไม่ไหวตั้งแต่ประมาณ 5-6 นาทีแรกก็ปิดได้เลยนะฮะ อันนี้คือผมก็ไม่ไหวจริงๆมันทำได้แค่เนี้ยเพราะว่ากระตุกเหลือเกิน frame rate 27นะแต่เสียงเหมือน frame rate 5อึกอักอึกอัก โอ้ยแหลก แหลกเล่นไม่ไหวขออภัย ก็อย่างน้อย <laughs> ผมต้องขออภัยที่มันห่วยแตกอะออกมาคลิปห่วยแตกมากแต่ก็ทำได้เท่านี้ครับขออภัยจริงๆ แหลกจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้โม้ ก็จบสำหรับ Titanfall แค่นี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ